สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องกันนะกำงานสมบงนะคะ วันนี้เราจะมาเอ่ม cast เกมกันเหมือนเดิมนะคะทุกคน เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าวันนี้จะเป็นเกมอะไร Toca Life World นะคะ มาเริ่มเลยค่ะ จะบอกเลยนะทุกคนใครที่เล่น Toca World นี่คือแบบ สนุกมากเวอร์เลยอะแบบ ใครชอบเล่น Toca Boca บ้างแบบ โอ้โห เธอขาทำไมมันแบบ อ่ะ เดี๋ยวเราจะ reset ให้ดูนะคะทุกคน ไปค่ะ เราจะไปสร้างบ้านใหม่นะคะทุกคนค่ะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ กด subscribe ด้วย นี่ทุกคนเราจะสร้างบ้านตรงนี้ นี่ เลยนะคะ นี่ทุกคน พี่อาจจะพูดแบบ เสียงดังๆไปหน่อยนะ เพราะว่าพี่ใส่หูฟังนะคะ โอเค ไม่พี่จะลบทุกอย่างให้ดูนะ ไม่พี่จะสอนวิธีการสร้างด้วยนะคะทุกคน แล้วถ้าใครอยากให้พี่ไปหาอะไรเม้นมาได้เลยนะ นี่ทิ้งไม่ให้หมดเลย ทิ้งทิ้งทิ้ง ใครไปหาใหม่นะคะทุกคน โอเค ทิ้งทิ้งทิ้งไปเลยทุกคน คนไปหาใหม่ฮือลาก่อนทุกอย่าง เอาทิ้งอันนี้ด้วยค่ะ เอาลืมทิ้งผม โอเค เออละ นี่ค่ะทุกคนทิ้งทิ้งไปให้หมดแล้ว อ่ะ ทิ้งไปทางกระเป๋า โอเคค่ะ ทิ้งไปเรื่อยๆนะคะ นี่ทิ้งห้องครัวด้วย อ่ะ นี่ค่ะ อ่ะ ต่อไปนะคะ แล้วก็จะมาเริ่มทำส่วนของห้องน้ำก่อนเลย อ่ะ ใช้สิ่งนี้ก็ได้นะคะ ห้องน้ำนะคะ เราจะใช้ตรงนี้แล้ว ให้ใช้ปูพรมหรือเสื่ออะไรเนี่ยค่ะ ให้ปูไว้ แล้วแต่น้องๆ พี่ๆเลยนะคะ ว่าจะเลือกสีไหน ชักโครกค่ะ ต่อไป อ่ะ เอาวางพรมเหมือนเดิมนะคะ แต่จะใช้ พี่จะใช้เป็นพรมสีฟ้านะคะ นี่ค่ะ อ่ะ จะเอาแบบไหนดีนะ เอาแบบนี้ละกันทุกคน สวยดี ต่อไปก็อะไรดีอะ ใช่ อ่างล้างมือไง นี่ใส่ไปเลย ต่อไปก็กระจกนะคะ ไว้ตรงนี้ โอเค เสร็จสิ้น อ่า ลืมใส่โคมไฟ นี่นะคะทุกคน ใส่ไปเลย เอาเล็กๆพอนะทุกคน นี่ ติดไปแค่นี้พอต่อไปก็ส่วนของ ห้องนอนแล้ว เย้เย้ เอ่ม เอาจาก เอ่อที่นอนก่อนนะคะ ก็จะเป็นอันนี้ทุกคนให้เอาอันนี้ก่อนนะคะ แล้วพี่จะสอนทำเตียงเหมือนเมื่อกี้นะคะ อืม ให้กดไปที่ชั้นวาง อันนี้นะคะ แล้วก็มาใส่ใส่แบบนี้ได้เลยค่ะ อ่ะ อันนี้ไม่เอาดีกว่า ใช้ห้องของเอา ต่อไปส่วนของ โต๊ะนะคะ ก็วางไว้ตรงนี้ แล้วก็มีชั้นวางของอยู่นะคะทุกคน อย่างนี้ไหม โอเค หรือว่าทุกคนจะเอาทิ้งก็ได้นะ แล้วแต่ทุกคนแต่เราว่าเราชอบทำแบบนี้มากกว่าทุกคน รู้สึกว่ามันสะดวกกว่า เนี่ยทุกคนทำแบบนี้อ่ะ ใครชอบก็เม้นมาบอกหน่อย ต่อไปก็ส่วนของห้องนั่งเล่นนะคะ พี่ขอหาโต๊ะทำงานก่อนนะ มันแค่โต๊ะแบบเสริมสวยเนาะ อ่ะ อันนี้ก็อยู่กันหลายคนนะคะ เก้าอี้ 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 อยู่ตรงไหนนะ นี่ไง แล้วก็ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง ใช่ค่ะ ต่อไปก็ ปฏิทินให้ทั้งคู่เลย เอาอะไรดี อันนี้ดีกว่า นี่ทุกคนก็จะได้เป็นอย่างนี้นะคะ ส่วน แล้วก็ที่ชั้นวางของก็จิ้มไปที่อันนี้เลย นี่แล้วก็แขวนได้ด้วยค่ะทุกคน อาติดแฟะ มันก็ดูน่าเบื่อไปนะทุกคน ใส่อะไรเพิ่มหน่อยไหม เออ ใส่นาฬิกาไหมทุกคน นาฬิกา อ่ะ เพื่อความเท่ากัน โอเค ต่อไปก็ นี่ บรรเลงเพลงซะหน่อย นี่ มีทีวีสองเครื่องเลย ใคร ไม่ต้องแย่งกันดู นี่ค่ะ เอาไว้เรียนออนไลน์ ห้องครัวไม่ต้องมีหรอกมั้งทุกคน อันนี้เป็นห้องแบบ ห้องนั่งเล่นนะ นี่ทุกคนแล้วก็อะไรต่อดีนะ อืมเอาลูกโป่งดีกว่าไหม เออทุกคนมันก็เอาลูกโป่งดีกว่า นี่อันนี้ มีอันไหนเข้ามาใหม่ไหมเนี่ย เนี่ยทุกคนอันนี้เข้ามาใหม่ แล้วก็อันนี้ ค่ะเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้างทุกคนค่ะ นี่ค่ะบ้านของเรา ต่อไปนะคะพี่จะพามาหาของฟรีนะคะทุกคน ไปหาของฟรีกันเลยถ้าพร้อมแล้ว สามสองหนึ่ง ไปค่ะ ตรง อืม ตรงนี้ค่ะทุกคน
อาบน้ำยัง อาบน้ำหรือยัง ฮะ
นี่ไปเลย ไปตรงนี้เลย เปลี่ยนฉากได้ด้วยนะคะ นี่ ถ้าใครสังเกตดีๆจะเห็นน้อง น้องน่ารักไหม
หมดเลย
เนี่ย น้องน่ารักมากเลย อ่ะ ต่อไปเราก็จะมาหาของฟรีนะคะ นี่ สวยไหมทุกคน เออ มัน โอเค ทิ้งไปแล้วนะคะ ต่อไปก็เจ้าหญิง อ่า แต่ว่าไม่มีชุดเจ้าหญิงเลยทุกคน ให้ใส่ชุดหมาป่าแล้วกัน อ่ะ สังเกตดีๆ ให้สังเกตดีๆ แถวๆโต๊ะตรงนี้นะคะ สาม สอง หนึ่ง อยู่ตรงนี้ทุกคน เห็นหรือยัง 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 เห็นหรือยังอ่ะ นี่ไงทุกคน ใครสังเกตได้เร็วมาก นี่ต่อไป ต่อไปก็น่าจะอยู่ที่ไหนนะ พี่ก็ลืมเหมือนกันนะ อยู่ตรงไหนนะ อ้อรู้แล้ว มันอยู่แถวๆตรงนี้นะคะทุกคน มีเพชรเรนโบว์อยู่นะคะ ไม่รู้ว่าจะหาเจอไหมอะนะ นี่ไงทุกคน สวยไหมแต่ว่าสงสารอันนี้ไม่เป็นนะคะ แต่ว่าเราอาจจะเอาน้องหมาไปก็ได้นี่ ทุกคนเราอยากได้อันนี้ แต่เราไม่เอาน้องหมา เราจะเอาอันนี้ค่ะทุกคน ไปเลยหยิบเอ้ย หยิบมาเลย เอ้า ตัว เด่นของเราหายไปไหนหมดเนี่ย นี่ค่ะ มาถือเลย อันสุดท้ายแล้วนะทุกคน สำหรับคนที่เขาแบบไม่ได้เติมเงินนะคะ ของเราก็ไม่ได้เติมเงิน มันคืออันสุดท้ายแล้วทุกคน ได้แค่สามอันเองในเมืองเนี้ย แล้วต่อไปพี่จะหาสลามให้นะคะ จำได้ว่าพี่ไปรษณีย์มีสลามด้วยนะคะทุกคน พี่ให้เวลาหาห้าวิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใครหาเจอโหวตมาเลยค่ะ โหวตมาเลยค่ะ มันอยู่ตรงนี้ครับพี่ครับ ใครๆก็หาเจออะไรมาโหวตมาเลยค่ะ นี่ต่อไปใครอยากได้สลามบ้างเอ่ย อ้ายพี่จะพาไปหาเลย สลามสลามที่ไปรษณีย์ นี่นะคะทุกคน จำได้ว่ามันอยู่แถวๆนี้นะ มีกระป๋องด้วย น่าสนใจค่ะทุกคน เอาไว้กันเลย อยู่แถวๆนี้นะคะ ทุกคนต้องหาไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ใช่ เชื่อเราทุกคน มันมีจริงๆ หาไปเรื่อยๆตามเรานะคะ นี่ไงทุกคน ให้เวลาหาห้าวิห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง นี่ทุกคนให้หาเจอบ้าง นี่มันซ่อนๆอยู่นะ โอ้โห อีนี่ก็มาบังไว้นะคะ ไปหยิบกล่องมาเลยใส่ เอาใส่ไม่ได้เหรอ ใส่ไปในนี้เลย อะล้อเล่นนะคะ ใส่ไม่ได้จ้ะ ไปเลยค่ะ ขอหยิบกล่องก่อนนะคะ มันหยิบไม่ได้ นี่ค่ะ ต่อไปเราก็มา มันเหมือนจะมีชุดทำสลามให้อีกชุดนะทุกคน เราไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า แต่ก็หาไปเรื่อยๆนะคะ โอ้ยามเย็น จากยามนี้เป็นเวลาสุดอาวรณ์ ยามอ่ะหมดแล้วนะคะทุกคนวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย บุยบุยอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์ด้วยนะ บ๊ายบาย